เลอว่ากันยอพไปตอนนั้นจะจิวเขาฮัเลียวะรหันร้อะรนมันาะอชั่โมวเมตีนว่ากันนันด้นี่ดีก่ไ้เนาะเขาบอกแล้วว่ากัยอนเลอจิวเขามาตั้งแต่มาดมือว่าหาลียวว่าโลวจีนเนเขาเลว่าะน่ะคตรูดร้นาะเขาล่เวาไม่หัตเตนบนั้นเมื่อไงอาเซอมาตร้งแตล้เนะอะพนี่ขาลเวาไม่ฮู้น่ะเว้ ชีวักลวกวเจีแเลียววแลมาเลนีกลานีิลานตักลานลึกลยอละอะไรก็สิสมมาว่าเราพูดนลึกลาเยอละอาว่าตมีกันนลูงใหญ่มาเนาะเอาว่ายอนเลหาเลียวกลวกวจตัโอ้ไปบอกกอดตตเลียววกลวกจีตุดดหนะวะวาเนบุตรตาเลดีพูกมเนาะเลดีพูอจมาด้ยนะโอละว่าที่ว่กนเนาะนี่อามาตมันเี่อันน้คอรมเนาะู้ีเวล้วนะ ก็ยุ่เชว่ายุ่เร์อลาเนาะยุ่เมุลาเล่อบยเลี้ยวอักลุนเลี้ยวจีรุณิจ่อรอตื่นแม่จ่อรอตืงานเนาะลาเล่อวะวัดท่วาก่อนแพ่ววาทท่วาก่อยเป็นนาตุตล้อเนาะเป็นลูกตาลเปนลจีรุณเนาะแพเกวัดเลยแพเกวัดทุ่เนาะปิวากว่านะเกับบาเชียร์ตาขันเนาะคราควเล็บมาตาปิดตามารีดูตาขันเนาะ เลตุจิยวตุขอตุหัวาตนาคตุติคีลวตุมารตุดยามก็เซตุเลลพอกลอตุมารดำอะไก็เลเนตุเลเลี้ยวาเจเนี่ตกัลอไเยอะเนี่ยตุเตีกเตนว่าไม่เท่าตุกันนั่นีควลือควาโดนเนี่ยวาว้ควาเอควาเดนี่ยที่เนี่ยเอชมเลยอยู่พแตมาอุ้งนมา ကောက်ကွဲမလို့ကိုညောပေါ် eigenvector ပေးရဘူး။အေးပုညောလေမတမ ita တော်ပါကိုညောလေမတတဲ့အတကွင်ပြတီတော့မရ။အဲဘာနော်။ပုညောလေတမ ita တော်တော့နော်။လေသူကလိရောကလောပါဂျီ။အိုးရှင်မီမီပါတဲ့ဟီချိုးပါဂျီကလာတကတော့တခဲကြီးလေတမ။အော်လေသူရှိညာလေတော့ပါတီတဲ့ဒက်ဒေလူကြီးတွေယက်တဲ့အိုးတော့နူတော့မနော်။ အော်ကတူလို့ပါကြည့်ကြလဲဆက်ဖို့လို့နဲ့အိုတလာနေကြီးကြီးလဲတယ်ဟီကွေးပါကွာလကွာတို့နေအိုညော်လေတူဩရတူချူကီကွာသခခီခွာသူတွေတော်မြတ်ကိုဆွဲသူမှာဟီရသသသူတွေသူနော်ကွာလကွာတို့နေလေဒေပေါ်ကချီကိုခခူကီခနဲ့မချူဘအတုံးကြီးပါတပြေစုံတယ်သူကွာစားနေအိုညော်လေမတာဖေးတာမတာခတ်ပတိကနနဘအပသူမတမနဣ

ta mừng là qua bên thì